สวัสดีครับ เช้านี้เรามาอยู่กันที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับ จากที่เราศึกษาธรรมกันมาแล้วเนี่ย เราเคยอธิบายไว้แล้วว่า การที่เราดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ย ทุกๆกิจกรรมของเราอ่ะ มันจะจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่มันเป็นพระพุทธองค์จะเรียกว่ากามสัญญา โคจรสัญญา มรณสัญญา นะครับ คือเรื่องของการมีครอบครัว การทำงาน การกลัวตาย เป็นกลุ่มประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเพิ่มอีกหนึ่งสัญญาเพื่อที่จะลดการน้อยใจเสียใจไม่พอใจโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทฟุ้งซ่านต่างๆ ความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆ เพื่อไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับ โดยที่ส่วนนั้นก็คือธรรมสัญญานะครับ ในส่วนธรรมสัญญานี้เนี่ยเราก็จะทำได้ทุกที่นะครับ ทุกโอกาสที่เรามีโอกาสที่จะทำได้นะครับ เช่นวันนี้นะเราก็มานั่งสนทนาธรรมกันอยู่ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมาคุยกันก็จะเป็นเรื่องของถามตอบข้อธรรมที่ต่อจากการ อบรมธรรมะคราวที่แล้วนะครับ ก็ยังมีท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมสนใจว่ามีคำถามอยากรู้อีก วันนี้เราจะมานั่งตอบคำถามเหล่านั้นกันนะครับ โดยคำถามที่ได้มาเนี่ยนะครับ คำถามแรกเลยอาจจะคล้ายกับในที่เราเพิ่งผ่านการอบรมมาก็คือบุญกับกุศลต่างกันอย่างไรนะครับ จำได้ไหมครับว่าบุญคืออะไร บุญคือบุญญากริยวัตถุ10นะครับ ทาน ศีล ภาวนา อปจายนะ เวยาวัจจะ ปฏิทาน ปตานุโมทนา ธรรมสวนะ ธรรมเทศนา ทิฏฐุชุกรรมนะครับ โดยที่บุญญากริยวัตถุ10นี้เนี่ยใช้ในการควบคุมอกุศลกรรมบท10ให้เป็นกุศลกรรมบท10นะครับ โดยที่กุศลกรรมบท10เนี่ยก็จะเป็นเบื้องต้นที่ไปสร้างร่างของมนุษย์1เทวดา6พรหม16อรูปพรหม4อันนี้โดยรวมนะเพื่อให้เห็นภาพรวมๆคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างบุญกุศลเนี่ยบุญคือบุญญากริยวัตถุ10นะครับ กุศลกุศลกรรมบท10นึกประมาณนี้ก่อนนะ ซึ่งจริงๆแล้วกุศลก็จะมีเรื่องของกุศลจิตอีกนะครับ แต่เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ ในส่วนที่คำถามที่2วิญญาณกับผี นะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า วิญญาณ ถ้าจำจิตได้นะครับ วิญญาณมีอะไรบ้าง วิญญาณก็อาจจะนึกถึงทวิปัญจวิญญาณ10นะครับ มีอะไรบ้าง มีวิญญาณ5ในกลุ่มที่อยู่ในอกุศลวิบากจิต7กับอีก5อยู่ในกลุ่มที่เป็นอเหตุกกุศลวิบากจิต8นะครับ กลุ่มที่เป็นอกุศลวิบากจิต7มีชื่ออะไรบ้าง อุเบกขาสาคตังจักขุวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลวิปากจิตตัง อุเบกขาสาคตังโสตวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลวิปากจิตตัง อุเบกขาสาคตังฆานวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลวิปากจิตตัง อุเบกขาสาคตังชิวหาวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลวิปากจิตตัง นะครับ แล้วก็อุเบกอทุกขสหคตังกายวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลวิปากจิตตังนะส่วนที่อยู่ในกลุ่มของอเหตุกกุศลวิปากจิตตะ8ก็จะมีอุเบกขาสหคตังจักขุวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอเหตุกกุศลวิปากจิตตังอุเบกขาสหคตังโสตวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอเหตุกกุศลวิปากจิตตังอุเบกขาสหคตังฆานวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอเหตุกกุศลวิปากจิตตังอุเบกขาสหคตังชิวหาวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอเหตุกกุศลวิปากจิตตัง แล้วก็สุขสหคตังกายวิญญาณังอสังขาริกังกามาวจระอเหตุกกุศลวิปากจิตตัง นะครับ เห็นไหมวิญญาณ10นะทวิปัญจวิญญาณ10คราวนี้ มาถึงคำต่อมาว่า ผีล่ะ ใช่ไหม ผีเนี่ยตามที่ความเข้าใจทางโลกของเราเราก็คือบอก อะไรก็ได้ที่เรามองไม่เห็นที่ไม่ใช่ทั้งมนุษย์และก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์เดรัจฉานนะครับซึ่งพระพุทธองค์ได้เทศนาไว้แล้วว่า31ภูมิเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานเป็นแค่2ใน31ภูมิ เพราะฉะนั้นถ้าความเข้าใจทางโลกเราบอกว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วก็สัตว์เดรัจฉานที่เรามองเห็น เราเรียกว่าผีพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าผีสำหรับเราประกอบด้วยอะไรบ้าง มีอบายภูมิ3ยกเว้นสัตว์เดรัจฉาน1นะครับก็มีอะไรบ้างมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายใช่ไหมเว้นสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เว้นไปแล้วก็มีเทวดา6พรหม16อรูปพรหม4เห็นไหมครับนี่คือถ้าตามความเข้าใจทางโลกเราบอกว่าอะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็น สัตว์นรกเปรตอสุรกายเทวดาพรหมอรูปพรหมไม่ใช่มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นเราคงเข้าใจว่าท่านเหล่านั้นคือผีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ก็ได้อธิบายไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคำถามนี้วิญญาณกับผีต่างกันอย่างไร วิญญาณนึกถึงเบื้องต้นคือทวิปัญจวิญญาณ10ผีก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้น